วันนี้ไม่มีอะไรไอ้มนุษย์อะไรเหรอ มึงผูกคอกูไว้อยู่กูไม่ได้ผูกคอมึง ก็มึงดูดิกูไม่สามารถไปหาได้เลย เอ้าทำไมเหรอ มึงลอง กดที่เชือกดูดิฮะเชือกไหน ก็เชือกที่ มึงไว้ล่ามคอกูอะอยู่ไหนวะ กดที่จุดแล้วไปที่ อุปกรณ์แล้วก็เชือกที่มันอยู่ข้างๆไฟแช็กอะฮะ อะไรคือเชือกนะ เชือกที่มึงผูกคอกูไงไอ้ควายเอ้ยอุ้ยขอโทษ ใช่หมดเลยนะ แล้วไงต่ออ๋อกูเข้าใจแล้ว ผูกคอไว้จริงด้วย อ่ะเริ่มมาแล้ว สวัสดี ครับ YouTube ไม่มีอะไรหรอก เรามาทดสอบเรื่องที่เขาว่ากันว่า อยากรู้ว่า ไม่เชิงอยากรู้หรอกมั้ง แป๊บหนึ่ง ต้องสูงขนาดไหนวะเนี่ย แบบไหนนะ นี่ไง แล้วก็ Enderman มันสูงน่าจะ3บล็อกอะ มันน่าจะประมาณ30บล็อกนะ Enderman นี่ อุ้ยวับไปเลย ไอ้ Enderman ตาย เอากูใช้ของผิด มันไปไหนแล้ววะ ตาย มันขึ้นไปข้างบน อาจจะเป็นเพราะบล็อกมันเตี้ยไปก็ได้ ถ้าบอกมันเตี้ยอย่างนี้ทำไงวะเนี่ย ก็เหมือนเดิมว่ะ งั้นก็แสดงว่า ไอ้ตัวนี้ มันจะ นี่ ชอบวาร์ป แล้วก็ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรมาก ก็มา เกมเล่นกันเลยนะ